อ๋อ
อ่ะในที่สุดเราก็จบอย่างสมบูรณ์นะคะ เราได้ส่งเขาทั้งคู่เข้าสู่ฝั่งฝันแล้วนะคะ เหมือนส่งลูกเข้า
ใช่ปะ
เหมือนส่งลูกให้ได้สู่ครองคู่วิวาห์กันเรียบร้อยแล้ว <laughs> อ่ะแต่ เอ็ม วี เอ้ยขอพูดก่อน ขอพูดก่อน ขอพูดใน
อ่ะ
อี พี นี้น่ะ ไอ้นะ สับ สับเกมเขาเรียกว่านะ เอ็ม พี วี ใช่ไหม ให้พี่ ให้พี่ชิน ฉันให้พี่ชินคนเดียวใน ใน อี พี นี้
อ่ะเอา
อืม
อ๋อ
คือรู้เรื่องราว คือรู้เรื่องราวของทั้งสองคนมา น่าจะรู้เรื่องแหละ เพราะว่าเป็นคนเลี้ยงซันมา แล้วคนที่ดูแลซันมาตั้งแต่เด็กใช่ไหม เขาก็เหมือนพี่คนหนึ่งที่ดูแลน้องอ่ะ
ใช่
อ่ะ เขาก็จะรู้หมดแหละว่าซันน่ะคือคนที่อะไรนะ คนที่ชอบสกายอะไรอย่างเงี้ย เห็นไหมตอนที่พูดบอกว่าอะไรนะ
อ่า
สกายให้ให้ไปลองคิดดูก่อนว่าที่ซันทำไปเพื่ออะไร เขาคิดอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็สมุดให้น่ะ เฮ้ย เขาเรียกว่าอะไรนะ
เอ็ม วี พี เอ็ม วี พี
เออเออ เอ็ม วี พี นั่นแหละ เออ นั่นแหละ คือแบบตุ๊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 บ แล้วยังไม่พอตอนที่ แล้วก็ชอบตอนที่พี่ชินที่ ที่ตอนที่กำลังต่อสู้กันกับซันน่ะ แล้วบอกว่าหนีไปอะไรอย่างเงี้ยหน่อย
อ่า
เห็นไหมด้วยความถึงต่อสู้นะ ก็ไม่อยากขัด ไม่อยากขัดพ่อ พ่อของสกายว่าให้หน้าที่ก็คือให้มาต่อสู้กับ
อืม
อ่า ให้มาต่อสู้กับซัน และทีนี้พอสู้กับซันเสร็จ เห็นไหม ก็แบบ ก็ใจนึงก็รักซันด้วย ก็เลยให้ซันหนีไป แต่ซันก็ อืม นี่แหละ อี พี นี้ชอบที่สุดคือพี่ชิน
อ่า
อ่าหลิวล่ะ
ส่วนฉันเหรอ ถ้าฉันเหรอ ชอบสุดเหรอชอบชอบไม่ใช่ชอบอ่ะ อินดีกว่าอินตอนที่เขาก่อนที่เขาจะจากกันน่ะที่เขาไปอยู่ด้วยกันอยู่บ้านน่ะ
อืม อืม อืม
โอ้ยชอบล่ะคือเรามีความสุขสุดในซีรีส์ อี พี นี้คือตอนนั้นเลยอ่ะ
อืม
ตอนก่อนที่เขาจะไป
ก่อนที่เขาจะไป อืม
ใช่ตอนจะจบเมื่อกี้ยังยังไม่เท่าตอนนั้นตอนนั้นอินกว่า แล้วก็นานกว่าด้วย <laughs> แล้วก็ ฉาก จะเรียกว่าสงสารดีไหมฉากสาว
<laughs> สาวๆ
ๆก็ก็ต่างคาดนะจ๊ะ
กัดคอร้องไห้เหรอ
หนูๆก็สู้ต่อไปนะลูก
เอ้ยแต่ว่าแต่แต่ด้วยความว่าเขาอาจจะรู้แหละ
เออ
พี่คิดว่าเขาอาจจะรู้ตั้งแต่ตอนที่พี่พีทเป็นคนพูดบอกว่าเลยนะเหลืออีกคู่หนึ่งด้วยแหละเขาอาจจะทำใจมาในระดับหนึ่งแล้วหรือเปล่าเลยมาคุยกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็กอดคอร้องไห้นะลูก
เออ
อ่ะแล้วก็ตอนที่กลับมาที่มาเจอกันหลังจากที่สกายกลับมาจากญี่ปุ่นหกปีอ่ะก็ดูเป็นสาวขึ้นเนาะก็ดูเป็นสาวมีความเป็นสาวขึ้น
อืม
เป็นไปทำงานละ
มีความออกสาว
อืม เฮ้ยแต่ว่าตอนจบอ่ะถ้าถ้าเพิ่มไปตอนจบเนาะเพิ่มตอนจบแบบว่า
เออ
สรุปสุดท้ายแบบ กอดกันเสร็จสักพักหนึ่งแล้วเปิดตัวมาอีกทีสกายนั่งอยู่บนแบบ บัลลังก์เมฆหรือเปล่าแล้วแบบเป็น
เว้ย
เป็นมาเฟียต่อจากพ่อแล้วมีสกายยืนอยู่ด้านข้างอ่ะไอ้สกายนั่งอยู่แล้วมีซันนั่งอยู่ข้างๆเอออะไรเงี้ยแบบเปิดตัวมาแบบ
เออ
จริงเป็นมาเฟียรุ่นต่อไปอะไรเงี้ยเป็นมาเฟียที่ดีอะไรอย่างเงี้ย
เออเนาะน่าจะดีเนาะแล้วก็
เนาะ น่าจะแบบ
อยากอยากให้มารวมตัวกันอีกสักนิดนึงทั้งเพื่อนด้วยแล้วก็ค่อยจบ
ใช่ แบบนะ
อืม
ถึงถึงถึงฉากที่อยู่บนแพกันเสร็จใช่ไหมปุ๊บเปิดตัวมาเป็นมาเฟียรุ่นต่อไปแล้วแบบนั่งครองบัลลังก์แทนพ่อแล้วก็มีมีซันอยู่ข้างๆอุ้ยคือจะเลิศนะพี่ว่า
เออ
<laughs> ถือว่ามา
ใช่ป่ะมันอาจจะไปซีซั่นสองก็ได้อะไรอย่างงี้ก็ว่าไป
ใช่มันอาจจะเป็นซีซั่นสองก็ได้เนาะอืม
อืมว่าบาป
แต่ว่าจบแต่ว่าจบแบบนี้ก็โอเคอยู่ไงละไอ้เราก็นึกว่าจะแบบอุ้ยเห็นพ่อเป็นมาเฟียเนาะน่าจะเปิดแบบมาเฟียรุ่นต่อไปอะไรเงี้ยเปิดตัวสกายเป็นมาเฟียรุ่นต่อไปอะไรเงี้ย <laughs> น่าจะสนุกน่าจะแบบอุ้ยดูแบบฮึกเหิมขึ้นมาก่อนจบอะไรเงี้ยอืม
อืม
แต่ก็โอเคอ่ะ
ใช่คนจะได้เดาต่อได้ด้วย
พ่อก็ ใช่ส่วนพ่อเนาะเราเราในมุมมองของพ่อเนาะก็เขาก็เขาก็ได้ไอ้นะพ่อเขาก็ทำใจในส่วนของเขาก่อนว่าให้ดูแลอ่าที่ให้ให้สกายกับซันเนี่ยแยกกันดูแยกกันดูก่อนว่า
อ่าใช่ใช่
ใช่ความรักกันจริงไหมถ้าในหกปีที่สกายไปเรียนอยู่ต่างประเทศ แล้วกลับมาถ้ารักกันก็คือก็ด้วยความว่านั่นแหละพี่คิดว่าน่าจะเป็นพ่อก็ทำใจด้วยทำใจในยอมรับในตรงนั้นด้วยเพราะต้องใช้เวลา
อืม
ใจพ่อมาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยลูกชายไปชอบผู้ชายอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วคนที่ลูกชายที่ชอบก็คือบอดี้การ์ดที่ตัวเองเลี้ยงมาแต่เด็ก
ใช่
เออ
รับมาด้วย
ก็ต้องก็ต้องให้พ่อทำใจนิดนึงแล้วก็ก็เลยได้ส่งไปก็คือบริเวณก็คือเอาง่ายๆสามคนก็ทำใจกันทั้งสามว่า คนนี้
อ่า
จะรอได้ไหมคนนี้จะรอได้ไหมว่าคนนี้จะเปลี่ยนไปหรือเปล่าอีกคนพ่อด้วยทำใจด้วยว่าลูกต่อไปจะต้องเป็นยังไง ว่ายังไงฉันว่ามันก็โอเคนะเรื่องนี้ทำได้มันทำได้ดีอยู่จบด้วยความ happy
อืม โอเค เราจะคิดถึงนะจบไปอย่างเงี้ย
ใช่เราคิดถึง
เราอยู่กับเขามาตั้งกี่
อ่ะ
อี พี วะแปด อี พี
แปด อี พีแปดแปดสัปดาห์ก็สองเดือนอืมก็ถึงก็ถือว่า
กี่เดือนอะเกือบสองเกือบสองเดือน เอ้ยคิดถึงอ่ะอาทิตย์หน้า
ก็ถือได้ว่าเหมือนว่าเราดูมาแล้วเราก็เหมือนเขาเหมือนลูกดูเขา happy พอเขา
เออ
happy แล้วเราก็ถึงฝั่งฝันแล้วทีนี้
ฉันจะคิดถึงเขาคิดถึงอ่าคิดถึงน้องซัน
ฉันก็คิดถึง คิดถึงน้องซานคิดถึงน้องสกายคิดถึงพี่พีคิดถึงน้องแบงค์และสองสาวนะคะ
เออพี่พีทด้วย
อ่ะตั้งแต่ตั้งแต่อี
สองสาวด้วยเออไม่ลืมนะ
พีแรกตั้งแต่ อี พี แรกจนถึง อี พี สุดท้ายก็ยังเรียกสองสาวทั้งที่เขาก็มีชื่อเราก็ไม่เคยจำ
ใช่
อ่ะเรางั้นก็เราสรุปลงโดยรวมก็สรุปประมาณนี้นะคะใน อี พี ตอนจบนะคะยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe นะคะ อี พี นี้เราก็ happy กันไปแล้วนะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องมีนักกับแป๊บซี่นะคะเพจรายได้หนังนะคะแล้วก็เพจบน Facebook นะคะนั่นก็คือเพจบีดดาราค่ะอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับซีรีส์วายต่างๆนานานะคะยังไงก็ช่วงนี้นะคะโควิดก่อนที่เราจะจากกันไปยังไงก็ฝากทุกคนดูแลตนเองด้วยนะคะอย่าลืมใส่แมสใส่ face shield นะคะล้างไม้ล้างมือล้างแอลกอฮอล์ให้ดีนะคะด้วยความปรารถนาดีจากมีนากับแป๊บซี่ค่ะวันนี้เราสองคนนะคะขอจบกันไปแล้วนะคะยังไงวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย